ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชายชื่อโชค กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อาศัยอยู่กับแม่ตามลำพัง พ่อของโชคเสียชีวิตตั้งแต่เด็กๆ โชคเป็นเด็กขยัน รับจ้างหารายได้ระหว่างเรียน ทั้งหลังเลิกเรียนหรือวันหยุด
โชค ถ้าเฮามีเงินลูกอยากเรียนต่อบ่
ก็อยากอยู่ครับ
ลูกอยากเรียนหยัง
ก็อยากเป็นทหารพู้นล่ะครับแม่ แต่บ่รู้ว่าเราสิมีเงินเรียนบ่
ดีมากค่ะ รีบทำนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ ช่วยกันค่ะ ดีมากค่ะ อ้าว นายลีโอ ทำไมเธอไม่ไปทำความสะอาดช่วยเพื่อน
ขออนุญาตครับ
ว่าไงโชค
คือผมเก็บเงินได้ครับ
เราเก็บเงินได้ที่ไหน
ที่หน้าเสาธงครับ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะประกาศที่หน้าเสาธงให้นะ
โชค อาหารโต๊ะ 2 เสร็จแล้ว ไปเสิร์ฟหน่อย
ครับ อาหารที่สั่งมาแล้วครับ อาหารที่สั่งมาแล้วครับ
โอเค ขอบใจมาก ครับ ตอนนี้เลยเหรอครับ ได้ครับได้
เจ๊ครับ เจ๊ครับ ผมเก็บของได้ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อ้าวเหรอ เดี๋ยวลูกค้าคงกลับมาเอามั้ง
เจ๊ครับ เมื่อกี้พอดีว่าผมทำของหายครับ ไม่ทราบว่ามีใครเก็บได้ไหม
อ๋อ มีค่ะ มีเด็กที่ร้านเก็บได้ ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ อันนี้เลยครับ ผมนึกว่ามันจะหายไปแล้ว พอดีมันเป็นของชิ้นสุดท้ายที่พ่อผมให้ไว้อะครับ มันเลยสำคัญกับผมมาก แล้วเด็กคนที่เก็บได้เมื่อกี้ไปไหนแล้วครับ
เขาชื่อโชคค่ะ เขาเพิ่งกลับบ้านไปเมื่อกี้นี้
แม่สวัสดีครับ คือวันนี้ผมทำของหายครับ แล้วทีนี้ลูกของคุณแม่เก็บได้ ผมจึงอยากมาขอบคุณน้องเขา ที่น้องเขาเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ ผมก็เลยคิดว่า ผมอยากจะส่งเสริมเขาในเรื่องการเรียน แล้ววันนี้ผมเห็นคุณแม่ไม่สบายด้วย ผมก็เลยอยากจะช่วยเหลือ คุณแม่จะว่ายังไงครับ
ถ้าท่านจะเมตตาแม่ก็บ่ติดอีหยังดอก เพราะว่าหมอก็บอกว่าแม่น่ะป่วยเป็นมะเร็งบ่ฮู้ว่าแม่สิอยู่ได้โดนปานใดแม่ขอฝากโชคนำแม่เด้อจ้า
เรื่องนี้แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมรับปากว่าผมจะดูแลโชคให้ดีที่สุดเลยครับ
หลังจากนั้นลูกค้าเสี่ยผู้ใจดีได้รับอุปถัมภ์ค่าใช้จ่ายดูแลครอบครัวของโชค พอโชคเรียนจบชั้นม.6 โชคสอบติดนักเรียนนายสิบทหารบก แต่ในระหว่างที่โชคเรียนและฝึก แม่ของโชคมีอาการหนักและเสียชีวิตก่อนที่โชคจะเรียนจบในอีก
แม่ บักหล้าเฮ็ดได้ละเด้อเฮ็ดตามความฝันที่เคยบอกแม่ไว้ จากนี้ไปบักหล้าจะเป็นคนดี ซื่อสัตย์